สวัสดีตอนเที่ยงค่ะเพื่อนๆ
อือหื อ
วันนี้เราก็จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวดู๋ดี่กันนะคะ
สิบคะแน น ขับรถรอบปลวกแดงสิบคะแนนไหม
ก๋วยเตี๋ยวดู๋ดี่ต้มยำนะคะซึ่งที่เราสั่งออเดอร์นี่นะคะก็คือหมี่หยกต้มยำรวมมิตรทะเลจ้า บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ของเราอร่อยมากเลยค่ะ มื้อเที่ยงใครหิวบ้าง ถ้าใครหิวแวะมาทานด้วยกันนะคะ แซ่บอีหลีค่ะ อันนี้เราก็ไปทานร้านประจำเราค่ะ คือลุงจวนเนาะ ลุงจวนอยู่ที่ปลวกแดงเองค่ะ ดูสิชามมาเริ่มเลยค่ะเพื่อนๆ ชามใหญ่มาก เราจะกินหมดไหมนี่ ไปดูกันเลยว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะเพื่อนๆ ไปชิมกันเลย ถ้าใครอยากกินข้าวอยากทานก๋วยเตี๋ยวมาเลยนะคะ มาทานกับฝนเลย บอกเลยว่าทานตอนเที่ยงอร่อยมาก บอกเลยว่ากว่าจะทานได้ กว่าจะหาร้านทานได้นะคะเพื่อนๆ ขับรถรอบปลวกแดงอยู่สามรอบค่ะ ค่อยจะรู้ว่าตัวเองอยากกินอะไร ไม่ใช่ว่าอยากกินแล้วก็จะได้กินนะคะ เพื่อนๆต้องนึกก่อนว่าเราอยากกินอะไร ก็ขับรถอยู่สามรอบวนอยู่สามรอบค่ะ ค่อยแวะร้านก๋วยเตี๋ยวดู๋ดี่ลุงจวนจ้า ก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ ทานตอนเที่ยงมื้อเที่ยงเนาะ อร่อยมากเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มาชวนเพื่อนๆกินข้าวกันจ้า อันนี้ก็ให้ชม อื้อหือ กุ้งเป็นกุ้งเลยนะคะ เพื่อนๆชามใหญ่มากเลย กุ้งตัวใหญ่สดกรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยบอกต่อเลยจ้า อันนี้ก็เป็นหมี่เกี๊ยว อื้อหือ กินไปก็อัดคลิปไปเจ้าของร้านก็ใจดีนะ เจ้าของร้านบอกว่า เอ้ย ให้ผมถ่ายคลิปให้ไหมครับ ก็บอกว่า อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ถ่ายเองดีกว่าสะดวกเขินคนขายจ้า อิอิ โอเคจ้ะ อันนี้ก็หมู หมูเด้งนะคะ เป็นแผ่นๆเลย โอ้ย อร่อยจังเลย อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นปลาแท้เยาวราชค่ะ อร่อยมากเลยจ้า ไม่ได้โม้นะ ฝนไม่ได้โม้นะ อร่อยจริงๆ มื้อเที่ยงที่แสนอร่อยของเราจ้า ใครยังไม่ทานข้าวก็มาทานนะ